ลงยาก นั่นน่ะ
แรงหมดแล้วเพื่อน
แดดโอ้โหน้องเฮ้ย
ไฟเปียแตกหมด
เจ็บด้วยนะเนี่ยเตะทุเรียนน่ะ
ไฟเปียแตกเนี่ย นะ เนี่ย โอ้ยเฮียกูว่ามันไม่ดัง ว่ามันไม่ดัง
ใครถักเปีย
ไอ้คนบนยอดนู่น
เหรอโอ้ยถักเนาะ
มา
เนี่ยมีการโยนกับหลังเลยเว้ย เนี่ย
หรือมันต้องช่องนี้ถึงจะดัง
ไหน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 ดูหน่อยดิ
โดนทุเรียนเอา
เนี่ยไอ้คนรับอาจจะเหยียบทุเรียนเอาอะ นี่เนี่ย เป็นมวยเป็นมวย เอาดังๆหน่อยครับ
โน่นดังตุ๊บ
<laughs> ดัง ไม่เปี้ยใช่ไหมดังตุ๊บ <laughs> เฮ้ยเขาเจาะดู
ขาว
ทำไมมันลูกอย่างนี้วะทุเรียนเนี่ย ไม่มีความสวยเลยวะ เนาะ เนี่ยมันไม่มีความสวยอะไรเลยเนี่ยมันไปไหนได้เนี่ย
ภูมันไม่เป่ง
มันไม่ขยายเนาะ
ไปอีสาน
เฮ้ยมันลงเข่งนะเนี่ยรุ่นเนี้ย เฮ้ยนี่ไอ้นี่ลาว่ะเฮ้ยลา
แต่ลากินอร่อยนะ ลาก่อน ทุเรียนลา
ไม่เอา เฮ้ยเฮ้ยเกือบกูเกือบกูเกือบกูกูเกือบไป
ชนจริง
โดนจริงเฮ้ยเกือบกูเกือบกู เอ้ ไอ้เจ้านี่ก็วางแล้วเดินไปไหนไม่ได้เลยอะ
แกล้งเจ๊ครับ
เลิกแกล้งเลยโอ้โห
ไอโดนมันไม่โดนหรอก
ไม่มันจะแกล้งตัวเองมันนั่นแหละไม่ได้แกล้งเจ๊หรอก เฮ้ย เจ๊กำลังจะเดินมาแล้วล่ะ
เป็นช่องเป็นช่อง
ดูเขาวางทุเรียนเนี่ยดูเขาวางทุเรียนก่อน
วางสนุกตัวเองเกีย
ดูวางสนุกตัวเองดูครับพี่น้องแล้วเขาจะเดินยังไง ทำเองนะ นั่นโดนเชือกขาดเลย
ขาด
ระวังมันจะดีดใส่
นี่
จะทำเป็นเล่นนะเว้ย
โอ้ยไอ้นั่นมันมีวิชา
จะโดนขึ้นมาแล้วมันจะเป็นยังไงอะ
ไม่ค่อยเท่าไหร่มั้ง
<laughs>
ก็ดี ดีอ่ะ
วางสนุกตัวเองทั่วเลยดู แล้วมันจะเจ็บ
งานนี้หนุ่มก็เลิกเลย
จะทำยังไงเนี่ย
เอ้า
นี่เป็นมวยเป็นมวยดูทุเรียนน่าเกลียดมากเลย ไม่มีความสวยเลย มันดกจัดใช่ปะเฮ้ยลูกต้นนี้ถึง100 ลูกไหมวะ เหรอ